กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุน340 บาทของเรานะกับเกม Fortune Ox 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 นะกับเกมพี่วัวทองของเรานั่นเองนะมาไปที่ bet 5 บาทกันเลยดีกว่านะ มาไอ้ลูกรักโอ้โหเมื่อวานไม่น่าประมาทไม่ได้ประมาทหรอกไม่น่าโลภเขาเรียกว่าโลภดีกว่าโอ้โห เอาแค่นั้นก็พอแล้วจะโลภทำไมก็ไม่รู้มาโอ้ประทัดลูกรัก ไอ้ชายโอ้เอ้ยกล่องทองว่ะเอ้ยโอ้โหทองโอ้โหสวย ทำไมวายไม่กระเถิบขึ้นไปอีกวะเมื่อกี้วายกระเถิบขึ้นไปนี่สวยเลย มาลูกรักมากระโดดให้หรือเปล่าสัก 2-3 ที อย่างโอ้โหทองเมื่อกี้โคตรสวย ทองกับวายทำไมไม่มาคู่กันทองกับวายทองกับวายทองทองโอ้โหมาแต่ทองวายไม่มา พอวายมาเสือกทองไม่มาไอ้ห่าโอ้โหดู โอ้โหสลับที่กันนิดหนึ่งไม่ได้ดิวะ มา เบ็ด5 บาทของเรานะก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เฮ้ย แน่โอ้โหสวย โอ้โห ไม่กระโดดอย่างนี้ให้ก็ยังดีมาสัก10 รอบนะมาบ่อยๆนะพ่อหนุ่มนะ โอ้โหพระเจ้าชาย พี่ละชอบจริงๆละทองโอ้โห ทองลูกรัก โอ้วายมากับทองว่ะวายมากับทองวายมากับโอ้ยขาด เฮ้ย แน่โอ้โหสวยว่ะทองเมื่อกี้ ทำไมไม่เป็นเหมือนเดิมวะ วายไม่มากับทองวะเมื่อกี้วะ ทำทรงจะโดดแต่ก็ไม่โดดนะมึงนะ ทำทรงจะโดดแต่ก็ไม่โดดนะทำทรงจะโดดนะ เฮ้ย แน่โอ้โหไอ้เหี้ยที่หลอกกู3 รอบโอ้โหคุยโอ้โหเหี้ย จิตใจมึงทำด้วยอะไรฮะจิตใจมึงทำด้วยอะไรใช้ โอ้โหเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวกูจะเอามึงไปผูกซะให้ ไปพ่อหนุ่มลูกรักโอ้โหดู ทำไมไม่กระโดดทำไมเองไม่กระโดดทำไมเองไม่อู้วายวายมากับทองว่ะโอ้วายมากับทองว่ะแต่มาไม่ถึง มา มา มาโอ้โหเว้ยมาดิมา หลอกกันซะได้ หลอกกันซะได้หนุ่มนี่หลอกกันซะได้มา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 เลยมาเฮ้ยมาเฉยเลยมาโอ้โห500ไปดิ โอ้โห50 คูณ 10 500ไปดิ โอ้โห มา10 บาทของเรา โอ้โหนึกว่าจะไม่มาอุตส่าห์แบบมาเล่นๆไงไอ้เหี้ยมาเฉยเลย โอ้โหลูกรักเขาจริงๆล่ะซองแดงเนี่ยฮะ มาพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย อย่ายอมอย่ายอม อย่าหยุดอยู่แค่นั้นนะพ่อหนุ่มอย่าหยุดอยู่แค่นั้นนะ ให้ไม่ได้มาแบบนี้บ้างโอ้โหห่า มา เอ้ยยังเหงาดิมาแล้วก็เหงาไม่เอานะ โอ้มาแล้วก็เหงาแล้วชิบหายกันเลย มาแล้วก็เหงาชิบหายกันเลยมาแล้วก็เหงาชิบหายกันเลยโอ้ย200สวยสวย วายมากับทองว่ะวายมากับทอง ไปไปโอ้ยวายทั้ง3ตัวไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย โอ้ยห่า บาท2บาทให้กันไม่ได้ ปฏิโท ปฏิโท โอ้โหวายมากับทองว่ะวายมากับทองไอ้เหี้ยดูโอ้โหเว้ย ไป ไปไหม โอ้ไปเฉยเลยว่ะมาโอ้โหนึกว่าจะไม่ไปโอ้โห มาดิพ่อหนุ่มมาดิพ่อหนุ่ม มาดิพ่อหนุ่มมาโอ้ประทัดใจเย็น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 เดี๋ยวโอ้นึกว่าจะมาอันเดียวประทัดอาจจะเย็นเลยประทัดอ่ะ ประทัดอ่ะใจเย็นเลยส้มก็ด้วยส้มก็ด้วยส้มก็ใจเย็นโอ้ส้มส้มไม่เอาไม่เอาส้ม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 เนี่ย แน่ใจเย็นส้ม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 เนี่ยอย่าเพิ่งเอาไม่เอา โอ้โห ปั๊บเอ้ยมาซองแดงมาของเหมือนเดิมได้ไหมของเหมือนเดิมได้ไหมของเหมือนเดิมโอ้ยเหี้ยเดียวโอ้โหคุย โอ้โหเอ๊ะโอ้ กูนึกว่าจะมาไอ้ห่าเอ้ยมาเดียว โอ้โห ให้กูทีเดียวนี่เหรอวะ ไม่คิดจะให้กูเยอะกว่านี้หน่อยเหรอ โอ้40 บาทสวยอู้ทอง โอ้ทองสู่แถวเลยเมื่อกี้วะ ทำไมไม่คู่กันวะวายอุตส่าห์มากับทอง โอ้โห ไปไปไปดิไปดิไปดิ โอ้โหวายสวยจัดเลยทำไมทองไม่อยู่ตรงกลาง เฮ้ย มาไหมแม่ แม่ไอ้เหี้ยที่สับหลอกบ่อยยิบหายเลยอะไรของมึงวะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอ้โห ไป มานะพ่อหนุ่มนะไปนะพ่อหนุ่มนะ ไปนะพ่อหนุ่มนะโอ้โห มาประทัดก็ยังดี ดีกว่าเกลือดีกว่าเกลือแล้วก็เกลือโอ้โหเกลือยาวเลยไอ้เหี้ย สักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อยขอสักนิดสักหน่อย ไป โอ้ทองยังได้อยู่นิดนึง ยังได้อยู่นิดนึงยังได้อยู่นิดนึง โอ้ย โอ้ลูกรักเขาจริงๆว่ะไอ้ห่า โอ้โห โอ้เรียบร้อย 1,500ไป โอ้ลูกรักเขาจริงๆ ปั๊บ ปั๊บมาสี่รอบสุดท้ายมา ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมอุ้ยยังมาได้ไหมรอบสุดท้ายได้ไหม โอ้พอดีกว่าเลข 1,500นี่คือสวยละ โอ้โห วายมากับทองว่ะเฮียซองแดงนี่ลูกรักเขาจริงๆเลยโอ้โหยอมใจ โอ้โห หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม โอ้โหเย่วันนี้เขาวายมากับทองว่ะฮะ โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะโอ้สวัสดีครับผม